วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงครอบครัวแม่น้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ตั้งแต่ลุงพลเป็นข่าวที่ดูแล้วไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ทางคุณแม่น้องชมพู่และน้าแต่ก็จะดูมีความสุขกันมากขึ้น ซึ่ง FC แม่น้องชมพู่เองนะครับ ต่างก็พากันเป็นห่วงแม่น้องชมพู่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะตกเป็นเครื่องมือของทนายตั้มหรือคุณอัจฉริยะก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งทำให้คุณแม่น้องชมพู่นะครับไม่อยู่เฉยแล้วนะครับ งานนี้ได้ออกมาโพสต์ Facebook ในกลุ่มคนรักพ่อแม่น้องชมพู่ว่า FC ทุกท่านไม่ต้องห่วงแม่นะคะ คุณทนายท่านฉลาดพอที่จะรู้ว่าท่านจะไม่ได้อะไรจากแม่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง และให้กำลังใจค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ก็ทำให้หลายคนสงสัยทางครอบครัวเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากรู้เรื่องเหรอ ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่กันแน่ เพราะดูท่าแล้วถ้าทนายตั้มไปหาทางคุณแม่น้องชมพู่ อาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไร หรือคุณแม่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลกับทางทนายตั้ม รวมไปถึงชาวบ้านบางคนนะครับ ที่เคยบอกว่าจะเป็นพยานให้ลุงพล แต่ช่วงหลังก็กลับไม่ถูกกันซะแล้ว ซึ่งงานนี้นะครับ ทางทนายตั้มและทีมงานก็คงต้องเหนื่อยกับการทำคดีนี้อย่างแน่นอน แต่ลุงภูก็เชื่อมั่นในฝีมือของทนายตั้มและทีมงานนะครับ ในการสืบหาความจริงกับเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน และตอนนี้นะครับ ทางครอบครัวแม่น้องชมพู่ต่างก็พากันทำมาหากินขยันขันแข็งหารายได้ เพราะล่าสุดนะครับ ทางคุณแม่น้องชมพู่ก็ส่งมอบธุรกิจกระเป๋าให้กับน้าต่ายมาขายกระเป๋าแทนแล้ว ส่วนน้าแต่เองนะครับ ก็มาทำเพจและช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับชีวิตชนบท และถ่ายทอดชีวิตตาชาและยายสมควร และยังมีธุรกิจปลาแห้งขายออนไลน์จนขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับ และล่าสุดน้าแต่เองนะครับ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับว่า โดยมีการโพสต์รูปตัวเองและข้อความ ความดีสวยงามเสมอ วันหนึ่งสังคมจะเข้าใจเราเอง เพราะที่ผ่านมานะครับน้าแต่และครอบครัวเนี่ยก็โดนมาเยอะ ซึ่งน้าแต่เองนะครับ ก็คาดหวังว่าวันหนึ่งสังคมจะเข้าใจน้าแต่มากขึ้น ก็เอาละครับว่าก็ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกคน และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้โดยเร็ว ถ้าจับไม่ได้ยังไงความจริงก็คือความจริงนะครับ ใครทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ยังไงก็ FC ทุกฝ่ายนะครับ ก็ยังคงต้องติดตามชีวิตของคนในกกอกต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ